Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สามตุลาหกสี่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สองนะครับ เข้าอีกแล้วครับผม เมื่อวานนี้นะครับวันที่สองนะครับเข้า วี ไอ พี นะครับเก้าสี่นะครับ เมื่อก่อนวันก่อนก็เข้า วี ไอ พี นะครับวันวันที่สองก็เข้า วี ไอ พี อีกนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งก็ เข้าประจำนะครับ พิเศษเข้าเด่นเจ็ดปกติเข้าวิ่งเจ็ด วี ไอ พี เข้าทั้งเด่นทั้งวิ่งนะครับ และเข้าเข้าต้อง ทั้งสองตัวตรงด้วยนะครับ ส่วน ของวันที่สามนะครับแนวทางนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด แปด สาม ของปกตินะครับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก วี ไอ พี นะครับ สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง เจ็ด เจ็ด สอง ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของพิเศษนะครับ เด่นสามวิ่งศูนย์ ปกติเด่นหกวิ่ง สาม วี ไอ พี เด่นสองวิ่งเจ็ด อย่าลืมนะครับ ให้นำตัวเลขทุกตัวนะครับ บางวันมันก็ออกสับกันนะครับ ให้รวมเลขตัวเลขทุกตัวไปเล่นพิเศษรวมทุกตัวไปเล่นปกติรวมทุกตัวไปเล่น วี ไอ พี แบบนี้นะครับบางวันออกจะออกสับกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้สูตรกำลังเดินดีเลยนะครับ เข้าทุกวันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ